สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่เหามี Product ที่หลายๆคนคงจะเคยผ่านตามาแล้วนะครับ มารีวิวให้ดู แล้วก็ตัวนี้เนี่ย พี่เหาเนี่ยได้ลองใช้มันมานานพอสมควรนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วมั้งนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วล่ะ เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นสินค้ายอดนิยมตัวหนึ่งนะ มีชื่อเสียงเลยนะครับ บริษัทที่ผลิตสินค้าเนี่ยก็คือ Peak Design นะครับ นี่โลโก้จะเป็นอย่างนี้นะครับ โลโก้จะเป็นอย่างนี้ ตัวสินค้าที่ยอดนิยมของมันนะครับ เป็นตัวแบบเหมือนกับทำชื่อเสียงให้กับเขานะครับ ก็คือตัวนี้นะ มันจะเป็น Clip เอาไว้แบบเหมือนกับติดเข็มขัดนะครับ ติดสาย สะพายของกระเป๋านะครับ หรือติดกับ ตัวเป้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นอย่างคล้ายๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เราเกาะกล้องได้ นะครับ เกาะกล้องได้ แต่ทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยที่ได้มาเนี่ยนะครับ พี่เหาคิดว่าอืมเนี่ยไอ้เกาะแบบที่เป็น เข็มขัดเนี่ยน่าจะ work สุดนะครับ น่าจะ work สุด แต่ทีนี้กลายเป็นว่าไปไปมาๆ ไม่ใช่แฮะ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ทำแบบไหนถึงจะดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ เริ่มต้นนะครับ มาดูที่ตัวมันก่อนนะครับ ตัวมันเนี่ยนะครับมี เนื้องานที่ค่อนข้างต้องบอกว่าดีมากนะครับ ดีมากนะเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็น die cast เป็นเหล็กหล่อนะครับ มีตัวประกบสองอันก็คือตัวข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวข้างบน เราสามารถที่จะถอดมันออกมาได้ อ่านะเราสามารถถอดมันออกมาได้ แล้วก็เลื่อนอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ข้างในเนี่ยดีเลยนะ อืม เป็น เป็นเหมือนกับเป่าทรายมานะ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ถอด plate มันได้ โดยการกดตรงนี้นะครับ มากดนี้แล้วก็ดึงออกมา ไอ้ plate นี่เอาไว้ทำอะไรนะครับ ไอ้ plate นี้ก็คือเหมือนกับ plate ขาตั้งกล้องนั่นแหละนะ เอาไปติดกับตัวกล้องนะครับ เอาไปติดกับตัวกล้องอย่างนี้ ปึ๊บนะครับ ไอ้ตรงนี้จะดึงยากนิดนึงนะ ตรงเนี้ยนะครับ ยิ่งของใหม่ๆยิ่งจะดึงยาก แต่ว่าพอใช้ใช้ไปมันก็โอเคแหละนะครับ แต่ว่าพี่เอาคิดว่ามันน่าจะ ทำให้มือเราเนี่ยงัดออกมาได้ง่ายกว่านี้ จริงๆทำเป็นเหมือนกับเป็นบากให้เล็บเราสามารถจิกลงไปแล้วดึงออกมาน่าจะโอเคกว่า อ่า ดูตรงนี้นะ อึ๊บ โอเค อ่ะ แน่นละนะครับ พอแน่นแล้วปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไป Clip กับตัวนี้ อืม เดี๋ยวพี่เอาขอเลื่อนตัวนี้เข้าลงไปนิดนึงก่อนนะครับ อืม นะ แล้วก็ Clip ปุ๊บ อ่า อย่างเงี้ยครับ นะ ตัวนี้ก็จะได้อันนี้ ทีนี้ถ้าเราไปเกาะกับเข็มขัดหรืออะไรเงี้ย มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะ เวลาจะปลดก็กดตรงนี้ จึ้งนะ ถ้าเราจะให้มันหลวมมันแน่น หมุนตรงนี้ได้ด้วยนะ เนี่ย หมุนตรงนี้ได้ด้วยนะครับ นะ เพื่อที่จะ ขยับตัวนี้ให้มันมาจับกับเพจให้แน่นขึ้น บางคนแบบว่าใช้แล้วมัน เอ๊ะ มันงอนแง่น งอนแง่นนะครับ มันงอนแง่น งอนแง่น ให้เราหมุนตรงนี้แหละนะครับ นะ เนี่ย หมุนตรงเนี้ย มันจะเป็นการล็อกไปในตัวนะครับ นะ เวลาที่เรากดงี้มันก็จะไม่ออกด้วยนะครับ ไม่ออกด้วย แต่ว่าพี่หาวก็หมุนหลวมๆไว้ เพราะเวลาปลดมันจะง่ายนะครับ เนี่ย จะเน้นที่ปลดไอ้ตัวสีแดงๆนี้มากกว่า นี่ จึ๊บ อืม อ่าอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาดูที่ไอ้ตรง plate ตรงนี้นิดหนึ่งของเขานี่นะครับเคลมข้างกล่องว่าอ่า compatible ไอตัว Arca Swiss นะครับก็คือเป็นเหมือนกับ plate ของตัว Arca นะครับเป็น Arca Type นะครับแต่ว่า พี่หาวได้ลองแล้วนะครับกับกับตัว หัวที่เป็นลักษณะเป็นเหมือน Arca Type นะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยลงตัวนะครับไม่ค่อยลงตัวแล้วก็เข้าไปดูรีวิวต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ก็บอกเหมือนกันว่าตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าทำมาหนาไปหน่อยนะครับทำมาหนาไปหน่อยเนี่ยตรงนี้นะเวลาที่จะเข้าเข้าไอตัว plate หัว plate นะครับ เข้าเข้าไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยได้อันนี้อันนี้ก็คือ ฟาวไปแล้วกันนะครับแต่ตอนรุ่นใหม่นี้พี่หาวไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าโอเคไหมยังแต่ก็ไม่ได้เป็นไรพี่หาวไม่ได้ใช้ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไร ทีนี้กลับมา แล้วเราใช้กับมันยังไงได้บ้างนะครับ พี่หาวลองดูกับที่เป็น เข็มขัดนะครับเข็มขัดนะ ตอนที่มันเป็นเข็มขัดเนี่ยมันล็อกเข้าไปเนี่ยนะครับมันโอเคนะมันล็อกได้แต่ว่าพอใช้งานจริงๆแล้วไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกเพราะว่ามันลังเข็มขัด มันน้ำหนักของกล้องของอะไรเงี้ยครับมันดึงยิ่งเป็นแบบ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยนะครับพี่หาว่า อย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้ เข็มขัดนี่ เอียงเลยนะนะแล้วก็ ถ้าเข็มขัดไม่หนาหรืออะไรเงี้ยน่าจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวพี่หาบอกวิธีแก้ได้บางส่วนนะว่าแก้ยังไง แต่ส่วนที่เป็นเกาะอันนี้ work มากนะครับต้องบอกเลยแบบดีมากเลยและใช้งานสะดวกเลยนะครับเกาะกับสายสะพายกล้องนะเดี๋ยวพี่หาวทำให้ดูนะครับพี่หาวเอา กระเป๋าพี่หาวมาอย่างนี้ นะครับนะ แล้วพี่หาวก็ล็อก ปลดอันนี้ออกก่อนนะนะ แล้วก็ล็อกนี้ อย่างนี้ ตึ๊บนะตัวนี้มันปรับ ความสูงความอะไรได้นะครับได้ละ นะ แล้วก็ปิดนี้ จึ๊บ อืม นะ พอได้แล้วนะครับ ตอนนี้ล่ะแน่นหนาเลยล่ะนะครับเพราะว่าข้างล่างมันทำมาค่อนข้างดีนะครับไอตัวประกบเนี่ยมันไม่ไม่ลื่นหลุดง่ายมีแรงเสียดทานค่อนข้างดีเลยนะครับ tension มัน ดึงได้สูง จากนั้นนะครับทำยังไงนี่ เราก็จะอย่างนี้ แล้วเวลาเราใช้กับกล้องนะครับ เราก็จะใช้กับกล้องอย่างพวก mirrorless อะไรอย่างเงี้ยนะ พวก เอ็กซ์ อี ทู เอ็กซ์ ที วัน นะ นี่ ปึ๊บอ่ะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกนี้ อย่างเงี้ย แล้วเราก็เดินไปไหนมาไหนนะครับ แล้วพี่หาวก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะ ใส่ไว้ในกระเป๋า อ่า แล้วเวลาจะใช้งานก็ ตัวนี้ใส่เลนส์ตัวหนึ่ง ตัวนี้ใส่เลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาจะใช้งานก็แค่ปลดตรงนี้ ดึงออกมาได้เลย เนี่ยสะดวกนะ สะดวกมาก แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่ากลัวว่ามันจะหล่นจะหลุดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะต้องแบบมีสายคล้องอีกอันนึงนะครับ คอยเหนี่ยว แต่ว่าพี่เหาเท่าที่ดูนะ เท่าที่ใช้มาไม่มีปัญหาอะไรอะนะ อย่างเงี้ยนะครับ พี่เหามีสายคล้องแขนอีกอันนึง พอจะใช้งานพี่เหาก็ฟึบอย่างนี้ แล้วจากนั้นก็ค่อยดึง ก็ไม่หลุดไม่ร่วงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆ ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ นะ ใช้สะดวกมากนะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย มันค่อนข้าง balance กับตัวกระเป๋า โดยเฉพาะกระเป๋าที่มีสาย ค่อนข้างกว้างเนี่ยนะครับ จะใช้งานได้ดีมากเลยนะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะซื้อไปใช้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ย อันเนี้ย เป็นดีไซน์ที่ลงตัวสุดนะครับ แต่ส่วนที่เป็น ลังกับตัวเข็มขัดนะครับ เดี๋ยวพี่เอาทำให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ก็ได้นะครับ ปึ๊บ นะ เราก็ล็อก เรียบร้อยนะครับ พอเราจะใช้งาน เราจะสไลด์ข้างก็ได้นะครับ จะสไลด์อย่างนี้ก็ได้ แต่สไลด์อย่างนี้มันจะตลกใช่ไหมกล้องวาง เราสไลด์อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจัตุรัสนะครับ มันสไลด์ได้ทุกแนวนะครับ ได้ละ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เราสไลด์ไปก็ล็อกละ เนี่ย แต่ว่าถ้ากล้องใหญ่ อย่างที่บอกคือมันจะ มันจะลังนะครับ ถ้าเป็นกล้องเล็กๆก็ไม่เป็นไร สำหรับคนที่แบบว่าใช้งานแบบต้องการความรวดเร็ว อ้าว โอเค ติดก็ได้นะครับ แต่เท่าที่หาลองแล้ว ถ้าไปเดินถ่ายท่องเที่ยวหรืออะไรเงี้ย เกาะกับไอ้กระเป๋าอะง่ายที่สุดละนะครับ เกาะกระเป๋าง่ายที่สุดละ แต่ทีนี้ถ้าเป็นกล้องใหญ่ เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไอ้นี่มันลังมากนะครับ มันก็มีตัวช่วยนะครับ มันจะมีแพดของมันเนี่ย นี่นะครับ คือตัวเนี้ยนะ เป็นแพดแยกต่างหากเลย อืม นะ ตัวเนี้ยก็จะเหมือนกับร้อยเข็มขัดเนี่ยเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วตัวของ Peak Design ก็ไอตัว อ่า Capture ตัวนี้นะครับ ก็คือ ลอดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ทีนี้พอวางปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัวแพดเนี่ยคอยเหมือนกับ support ให้อีกทีหนึ่งนะก็ก็ใช้งานได้โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นกล้อง mirrorless อันนี้ไม่มีปัญหา แต่ว่า พวก ดี เอส แอล อาร์ คงไม่ค่อยจะ ใช้งานได้สะดวกสักเท่าไหร่นะครับนะอันนี้ก็มีนวมมีอะไรให้ โอเคนะแบบนี้เดี๋ยวถอดออกก่อน เนี่ยเวลาจะนั่งแล้วก็เหนื่อย เพราะว่านั่งแล้วมันก็ลังนะครับ นั่งแล้วมันก็ลัง อาจจะเป็นที่พุงพี่หาวก็ได้นะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยพี่หาวเข้าไปดู ที่เขาเขียนเขียนกันเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกันนะ ในลักษณะอย่างนี้อืมโอเค นะ โอเคนะครับ อันนี้ ถ้าใช้เกาะกระเป๋าหรือเกาะเป้นะครับ เกาะเป้ก็ได้อย่างนี้นะครับ เกาะสายเป้นะที่มันเป็นแบบนี้แล้วก็ ล็อกเข้าไปแล้วก็เอากล้องวางนี้ก็โอเคนะครับ เหมาะสำหรับพวกที่ชอบแบบลุยๆหน่อยนะครับ เดินทางท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ตัวเนี้ย ก็ recommend นะครับ ถ้าจะเอาไว้ใช้เวลาไปเที่ยวกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ติดนะ ติด ติด ไอตัวเนี้ยยังไงก็ต้องมีนะครับ เพราะมันช่วยงานได้เยอะ ทีนี้ถ้าสำหรับคนที่จะเอาไปใช้กับกล้อง compact เล็กๆนะครับ หรือพวกอย่างเช่น GoPro นะ เอามาติดอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ มันมี option ด้วยนะ นี่คือ option มัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นแบบเนี้ย เนี่ยคือชุดเนี้ยนะ เป็นชุดเนี้ย อ่า อันนี้ซื้อแยกนะ ซื้อแยก ไอ pad นี่ก็ซื้อแยกนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันทำงานยังไง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่เอามา เกาะกับตัว plate มันได้เลย นี่ครับ อย่างนี้ เสียบไปแทน plate ที่ใช้กับตัว ขาตั้ง อันแรกตรงนี้นะครับนะ แทนไปเลย และตรงนี้ก็สามารถที่จะล็อกอันนี้ไว้ได้ อันนี้ก็ใช้กับกล้อง compact นะครับ เวลาที่อย่างนี้เราก็ นี้ได้นะนะ เนี่ย plate มันจะเป็น plate เล็ก หรือถ้าเป็น GoPro ก็ ล็อกกับเพจนี้ซะ อืม จืดอ่านะ อย่างเงี้ย อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นแบบวางข้างบนข้างล่างนี้ก็ได้ นะ แล้วก็เอาตัว GoPro มาล็อก อ่าซึ่งตัวหัวของ GoPro ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าหลายๆคนก็เข้าใจก็เป็นแบบนี้ ทีนี้ ใช้งานแล้วเป็นยังไง พี่เหาก็ลองใช้นะ อันนี้สำหรับต่อกับ GoPro หรือต่อกับกล้อง Compact work แฮะนะ ไอชุดเนี้ยควรจะแบบถ้าใครใช้กล้องเล็กๆเนี่ยควรจะมีเลยนะครับ ควรจะมีเลย มันก็ใช้งานได้สะดวกแล้วก็ ดูมั่นคงแข็งแรงเวลาเกาะกับเป้ ไม่ต้องไปซื้อไอ้สายที่มัน รุงรังของ GoPro นะ อันนั้นสายแล้วเหมือนเอี้ยมเลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยใช้กับเป้ที่เรามี หรือใช้กับสายข้างๆนี้แล้วก็เกาะ แล้วก็ ขี่จักรยงจักรยานอะไรไปตามเรื่องก็สบายๆนะครับ สรุปว่านะครับนะพี่เหาก็ได้ลองใช้มาเป็นปีแหละนะครับ ก็ได้ประโยชน์จากมันเยอะนะครับ ได้ประโยชน์จากมันเยอะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเอาไปใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่พี่เหาไม่แนะนำเลยนะ มัน รั้งเกินไปนะครับ มันรั้งเกินไป แล้วก็ตัว มันเองเนี่ย มัน มันเหมือนกับว่า มันมีจุดหมุนอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบว่าใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็ใส่กับ ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็เลนส์เล็กๆอะไรเงี้ย น่าจะโอเคนะ อ่ะ มีอีกอันนึงที่อยากจะได้คอมเมนต์ ตอนนั้นตัวสาย คล้องแขนนี่แหละได้คอมเมนต์ไปแล้วนะ ว่ามันดีมากนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้แนะนำเลยนะครับ สายของไอ้ตัวเนี้ย Peak Design เนี่ยนะครับ มันจะมีสองรุ่น รุ่นที่ใช้กับกล้องเล็กๆ ก็คือรุ่นที่พี่หาวมี แล้วก็มีเพิ่งออกมาใหม่เป็นหนาๆนะ เป็นกล้องใหญ่ๆนะครับ ไอ้ตัวที่ใช้กับกล้องเล็กอันนี้พี่หาวใช้มานาน แล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกนะครับ สะดวก สะดวกก็คืออย่างแรกนะครับ ตัวสายมันเนี่ย ไม่มีน้ำหนัก นะครับ แล้วก็ไม่มีทรง อืม คำว่ามันไม่มีทรงเนี่ยคือสิ่งที่ดีมากนะ ถ้าใครเคยใช้พวกสายหนังหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันมีทรง เวลาที่เราใส่ไปในกระเป๋ากล้องหรืออะไรเงี้ย เราต้องคอยมา จัดระเบียบสายทุกครั้งที่เราใส่ลงไปนะ อันนี้ใครเดินถ่ายหรืออะไรเงี้ยจะรู้ดีเลยนะครับ แต่สายนี้มันไม่มีทรง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันขยุ่มได้แล้วก็วางใส่ลงไปนะครับ เวลาต่อกับกล้อง นะทำแบบนี้นะ มันจะมีตุ้มตรงนี้ให้นะครับ เนี่ยมีตุ้มตรงนี้ให้นะ เนี่ยมีตุ้มตรงนี้ให้ เวลาต่อนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก่อนก็ได้นะ มันจะมีตัวนี้นะ แล้วเราก็ ใส่อย่างนี้ จึ๊บ ก็ล็อกละนะครับ แน่นหนานะ แน่นหนา แน่นหนา นี้ ฝั่งนี้ก็ล็อก จึ๊บ อ่า นะ เรียบร้อยนะครับ แล้วเวลาใช้งานก็อย่างนี้ อืม นะครับ สามารถที่จะลูดขึ้นลูดลงได้นะ เป็นเหมือนกับไอตัว สายสะพายข้างนะครับ หรือจะดึงขึ้นมานะ ดึงขึ้นมา ดึงง่ายด้วยนะ นะ แต่มันล็อกแน่นเลยนะ เนี่ย ก็เป็นสายคล้องคอ แล้วเวลาจะเก็บก็ถอดงี้นะครับ แล้วก็ขยุ่มเงี้ย มันขยุ่มง่ายนะครับ มันไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไรนะ ตัวนี้คล้ายๆเหมือนแค่ safety belt รถยนต์นะครับ แต่ว่าบางกว่านะ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บเข้าไปในกระเป๋า ซึ่งมัน มันใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ หรือถ้าใครนะครับ อยากจะเหมือนกับเกาะไว้ข้างใต้ท้ายนะครับเนี่ยอย่างแบบพวก แบบ ที่ที่เป็นแบบเหมือนกับ release เร็วๆนะ ที่แบบเป็น เหมือนพวกยี่ห้ออะไรนะ Black Rapid อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่วางตรงเนี้ยพวก Carry Speed หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตัว ตัวตุ้มตรงเนี้ยนะครับ ไป คล้องกับเพจได้ นะครับ เนี่ย ไปคล้องกับเพจตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมีช่องให้ เราก็คล้องกับเพจสองข้าง แค่นี้มันก็สามารถที่จะล็อกกับตรงนี้ได้ละนะ อันเนี้ยสะดวกนะ ไอ้สายนี้ซื้อแยกต่างหากนะ แต่ทีนี้นะครับ หลายคนนะ อ่า ที่ไปดูไอ้ตัวใหญ่ที่จะเอามาใช้กับ ดี เอส แอล อาร์ อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่ใช้กับ ดี เอส แอล อาร์ มันก็ใช้ไอ้ตรงเนี้ย ขนาดใกล้เคียงหรือว่าเท่ากันก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็อยากว่าเออมันจะรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวไปนิดนึงนะครับ น่ากลัวไปนิดนึง ก็ต้องลองดูนะครับ เพราะว่าพี่เอา ไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือเปล่า แต่ว่าใช้กับพวกกล้องที่แบบเป็น ดี เอส แอล อาร์ เล็กๆ หรือว่าเป็นพวก mirrorless เนี่ยสบายๆ อันนี้ใช้มาปีหนึ่งแล้วนะ มันไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ ชอบใช้สายนี้ที่สุดแล้วล่ะ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ชอบใช้สายนี้ที่สุดแล้ว จริงๆ อยากได้สายอีกตัวหนึ่งแต่ว่าราคามันยังสูงไปนิดนึงนะครับ อันนั้นมันเส้นละ หกพัน นะ อ่า อันนั้นว่าจะเอามาใช้กับไอตัว เอ็กซ์ ร้อย ที เดี๋ยวได้มา ถ้ามีโอกาสได้ซื้อนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าสายเนี้ยเท่าที่ลองหน้าตามันดู ไม่ได้คลาสสิกอะไรนะครับ แต่ว่า เรื่องจุดประสงค์การใช้งานมันค่อนข้างดีมากนะ อ่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัว Peak Design ไป หลายตัวเลยนะครับ เชื่อว่าเวลาที่เราเลือกซื้อเนี่ยก็น่าจะ เข้าใจแล้วนะว่าเออเราจะซื้อมาทำอะไรก่อนนะครับ แล้วก็มันเหมาะหรือเปล่านะครับกับที่เราใช้งานนะครับ ลอง ไปที่ร้านแล้วลองไปหยิบหยิบจับจับดูก็ได้นะครับ ลองเอากล้องไปลองดูว่ามัน work ไหม ถ้า work เนี่ยก็ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเท่าที่เราใช้มานี่ทนทานแข็งแรงมากนะครับ เนี่ยใช้งานมาค่อนข้างนาน ส่วนสายใหญ่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ พี่เหาไม่แน่ใจว่ามันจะรับน้ำหนักได้ค่อนข้าง ดีหรือเปล่านะครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ